ยาซง สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันหยาดรุ่งสิคารีฤทธากุลค่ะ ในรายการ Hmong Variety คุณผู้ชมคะ ถ้าช่วงนี้คุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปเที่ยวหมู่บ้านม้งนะคะ ก็อย่าลืมพกเสื้อกันหนาวไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ สังเกตเห็นตอนเช้าๆนะคะจะเห็นคนม้งก่อไฟปิ้งจั๋วกันค่ะ ซึ่งจั๋วเนี่ยเป็นขนมของคนม้งนะคะ ยิ่งได้จุ่มกับน้ำผึ้งเดือนห้าแล้วแล้วก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะไปชิมกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ในช่วง Talk of the Hmong นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพ่อหลวงเกิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อพูดคุยกันถึงคนม้งทั่วโลกนะคะ ว่ามีชีวิตความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้าง อย่าพลาดชมกันเชียวนะคะ ส่วนในช่วงศิลปะบันเทิงค่ะ เราจะมีเพลงจากศิลปินม้งเพราะๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเพลงของใครชื่อเพลงอะไรกัน ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ค่ะ และวันนี้ในช่วงท่องเที่ยวนะคะ น้องเอ็มจะพาคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านม้งบ้านใหม่ร่องกล้าค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั่นเองนะคะ และ ทางทีมงานกระซิบมาอีกนะคะ ว่าหมู่บ้านนี้ค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าค่ะ หมู่บ้านนี้ค่ะจะมีพื้นที่ที่ดอกซากุระบานใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยนะคะ ฟังกันแบบนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมก็อดใจไม่ไหวเหมือนดิฉันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ กับสาระความรู้ดีๆในรายการ Hmong Variety กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะพ่อหลวงคะจากการที่พ่อหลวงได้เดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมเยียนคนม้งที่อยู่ตามทุกๆมุมโลกแล้วพ่อหลวงช่วยเปรียบเทียบคนม้งที่อาศัยอยู่ในแต่ละที่ให้เราได้รับทราบหน่อยได้ไหมคะ
คือพูดถึงพี่น้องม้งที่อยู่ในโลกนี้แล้ว โดยที่เราได้สำรวจเข้ามา ก็ม้งจีนก็ตอนนี้มีเราเราไปล้านกว่าคน แล้วก็ม้งเวียดนามก็มีประมาณเจ็ดแสนถึงแปดแสนคน
อืม
ม้งเราในขณะนี้ก็อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดแสนคน ม้งไทยก็มีประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นคน แล้วก็ม้งที่ไปอยู่อเมริกาก็สามแสนกว่าคนเหมือนกัน แล้วไปอยู่ฝรั่งเศสอีกก็ตัวเลขจะไม่แน่นอนนะ ก็ยังอยู่อังกฤษอยู่ออสเตรเลียอยู่แก่เยอะนะ ฉะนั้น พูดถึงที่เราได้ไปสัมผัสไปรู้มา ก็สำหรับพี่น้องม้งในจีนนี่ก็คงกลืน ไปอยู่กับสังคมจีนโดยส่วนใหญ่นะ แล้วก็ คนที่ดีๆก็เยอะ นะที่อยู่เป็นบ้านเป็นเมืองก็เยอะ แต่คนที่อยู่ในป่าในเขา นะ บนภูเขาก็ยังเยอะ นะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องพื้นที่ทำกินแล้วพี่น้องม้งอยู่ในจีนนี่ที่อยู่ชนบทแล้วค่อนข้างที่จะห่างแคลน ไม่มีที่จริงๆนะซึ่งว่า
อืม
เอ เขาเรียกแถวมงสื่อไคฟ้า หรือว่าป่าแต่ลาเหล่านี้นะที่ปู่ย่าตายายพวกเราย้ายมา เห็นพวกก็ยังอยู่แต่เมืองเก่าและพื้นที่ก็ยังเมืองเก่า ในพื้นที่ของจีนนะจะไม่มีเหลือแม้แต่กับเดียวเลย นอกจากที่เป็นป่าหินนะที่เป็น ป่าที่เขาไว้เป็นป่าจริงๆเท่านั้นนอกนั้นนี่จะไม่มีที่ดินให้เหลือเลย
อืม
แล้วก็ พูดถึงพี่น้องพงที่ได้ไปจากชื่อประเทศ อเมริกา ประเทศอเมริกานั้น เนื่องจากประเทศอเมริกานั้นเป็นประเทศที่กว้างมาก แล้วเป็นประเทศที่ก้าวหน้าทันสมัย แต่พี่น้องอยู่ที่นั่นก็แบ่งได้เป็นสองกลุ่มกลุ่มที่อยู่แถวแคลิฟอร์เนียทางใต้ของอเมริกา กลุ่มนี้ก็จะไปทำไร่ทำสวนก็มี ไปทำเป็นลูกจ้างไปทำโรงจัดโรงงานก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไปทางทิศเหนือโดยแถวมินนิโซตา ทางเหนือนี่ส่วนใหญ่นี่ ก็จะไปทำอาชีพเป็นลูกจ้าง ทำงานโรงงานประเทศอเมริกานั้น เป็นประเทศที่ มีระเบียบเพราะประเทศเขาทันสมัย มีระเบียบมีกฎเกณฑ์ ขนาดใครไปอยู่มันต้องอยู่ในกรอบของเขา ไม่สามารถอยู่อย่างอิสระเสรีได้ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้วงแห่งมา แต่พูดถึงว่า ประเทศท่องที่อยู่อเมริกานะดีไหมดี ดีสำหรับคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความเข้าใจ คนเหล่านี้เขาไม่ได้แข่งกับมงคือเข้าไปอาชีพนี้แข่งกับอเมริกา นะสถานะเข้าไป
อืม
แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ก็นะเป็นคนที่หลงรู้คุกคามเหมือนพวกเรา นะคนที่หาเช้ากินค่ำ
อืม
ก็ไม่น้อยเหมือนกัน แล้วก็ แต่ว่าก็คือว่าคนที่ยากจนก็ไม่น้อยเหมือนกัน คนที่ดีๆก็ ก็เหมือนเหมือนคนในประเทศไทยเรา
ก็ ปะปนกันไปก็มีในสังคมก็คือมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี
ครับ ก็มีถ้าคนรวยคนรวยก็ส่วนน้อย คนปากกาก็จะเป็นส่วนเยอะคนจนจริงๆก็มีไม่น้อยเหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราไปมองเห็นมาส่วนประเทศเรานั้นเป็นประเทศที่เป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่ แต่พี่น้องอยู่กันเยอะ พูดถึงด้านสังคม ด้านด้านสิทธิของเขาคงจะคงค่าที่จะสูง เพราะว่าเขามีข้าราชการที่เป็นม้งไม่น้อย นะที่ดินเขาเหลือเยอะ แต่นะขาดในปัจจัยการผิดหรือว่า ขาดในปัจจัยที่จะ มาช่วย ในด้านเศรษฐกิจ นะความรู้ความเข้าใจก็ยังค่อนข้างยังไม่สูงนัก ก็ถ้าเทียบทาน ไอ้พี่น้องของประเทศไทยแล้ว ก็มันของเราเนี่ยจะเจมชัด คือคนที่ค้าขายก้าวหน้าเร็วกว่ามงไทยก็เยอะ นะแต่คนที่อยู่ชนบทนี่ที่ยันล้าหลากว่ามงไทยก็เยอะ ส่วนมงไทยนี่ผมพูดได้ว่าจะอยู่ในระดับกลางๆนี่เป็นส่วนใหญ่
อืม
นะ
พ่อหลวงคะแล้วโดยรวมแล้วก็คือ วิถีชีวิตวัฒนธรรมก็คือยังเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ ส่วนมงที่อเมริกานี่แปลงแปลงไปเยอะ นะแม้แต่ภาษาแม้แต่อะไรต่างๆวัฒนธรรมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ส่วนมงเรา ก็ คล้ายเคียงกัน แล้วก็วัฒนธรรมประเพณี ก็ยังเหมือนเก่า นะทำเหมือนเก่า ส่วนพี่น้องมงไทยนั้น พูดได้ว่า ในด้านเศรษฐกิจนะค่อนข้างอยู่ในระดับที่ปานกลางจะเยอะ แต่ว่าจะก้าวไกลกว่านั้น ยังไม่สูงนัก เพราะว่า ส่วนใหญ่ในใจระดับปานกลางเนี่ยจะเยอะ
อืม
อันนั้นคือผมมองเห็นว่าอย่างไงก็ดี อยากให้พวกเราคิดว่าเราอยู่ในท้องที่ใดในพื้นที่ใด เราจะต้องเคารพกฎ ระเบียบของประเทศนั้น เราเป็นคนไทยเราต้องเคารพกฎระเบียบของประเทศไทยช่วยกันสร้างสรรค์ประเทศไทย คนที่อยู่เราก็ต้องเคารพกฎระเบียบของประเทศเราช่วยสร้างสรรค์ประเทศเรา เราไม่ต้องมีความคิดเบ๋เหมือนเหมือนเหมือนคนก่อนุ คืออย่าย้ายก็ย้ายอย่าหนีก็หนี
อืม
นะถ้าพวกเราย้ายอย่างนี้แล้ว เรายังจะยากจนต่อไป แต่พี่น้องของเราอ่ะที่ดินของเขายังมีเยอะ ถ้ามงเข้าใจมงสามารถไปพัฒนา อีกหน่อยประเทศเรานี่คนมงก็จะพัฒนาเร็วกว่านี้ เพราะว่าเขาได้ มาอยู่ในกระบวนการของคอมมิวนิสต์เรานี่ได้สามสิบกว่าปีเขามีถนนหนทางไป ทะลุทุกจังหวัด แล้วก็ อาจารย์เรื่องคมนาคมบางสิ่งบางอย่างเรื่องการทำการเกษตรบางสิ่งบางอย่างจะสู่ ส่งสู่ตลาดคงจะระบาดหน่อยหนึ่งแต่เชื่ออนาคตนะของเขาก็คงจะ ไม่ด้อยกว่าเยอะเหมือนกัน
อืม
ส่วนพวกเรามงในประเทศขยายแต่ว่า พวกเราพื้นที่มันจำกัดแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้แล้วนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่ตาคนตามีปัญหา แต่ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนมงเราอยู่ไหนล่ะป่าราชสถานแล้ว ก็คงว่าลูกพวกเราโลกนกนมทาไหลก็คงยังเอาตัวรอดอยู่ ถ้าโลกหลาลาไปแล้วไม่ว่าแล้วนะ
<chuckles> ค่ะ
Giờ tia lu nu đa bóng ti tan du kế trâu du bỏ lúa lò vò co trên chùa lu li nó tờ bên bóng du yua yo tu tuôn cho con nhỏ. Giờ tia lu li nó chỉ bỏ kê chỉ so rong li lu nu đơ nữ yuan cho có nhỏ mu y xí xua xua rau thâu lu nu cho có che lu địa tê có bùa bao địa trên chùa lu li tu cu lu có bùa bao địa trên chùa cu yo chỉ bu có nhỏ y lên trao du đi. Giờ tia mua y nhu lúa cho ca lo cú yua chi wa trâu có nhua xia yua nhỏ y san chi nê si bùa bỏ có lúa chế cuốn cho có rong xia lu địa.
Tê có bùa bao tia trên chùa lưu ly tu cu lu có bùa bao tia trên chùa cu yo chỉ bu có nhỏ ý lên trao du đi.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในวันนี้ค่ะเอ็มก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวหมู่บ้านม้งอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะหมู่บ้านนี้นะคะมีชื่อว่าบ้านร่องกล้าค่ะหรือว่าทั่วๆไปนะคะจะรู้จักกันในนามของบ้านใหม่ร่องกล้านั่นเองค่ะสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวชมกันนะคะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เขามีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะจุดที่เอ็มยืนอยู่บริเวณตรงนี้นะคะก็คือ วิวสวรรค์ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะของบ้านใหม่ร่องกล้าค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะเดี๋ยวพี่ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านม้งบ้านใหม่ร่องกล้าให้ฟังหน่อยนะคะ
ครับเอ่อบ้านใหม่ร่องกล้านะครับเอ่อชาวม้งที่นี่เนี่ยเข้ามาอยู่เป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับเอ่อเริ่มแรกก็มาอยู่แบบทำหากินบนดอยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงพศสองพันห้าร้อยสิบนะฮะได้มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นที่ก่อตั้งพรรคนะครับ ชาวม้งก็เลยได้ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่นี่นะครับเอ่อจนถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ได้มอบตัวครับมอบตัวเสร็จนะฮะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับชาวม้งที่นี่ก็เอ่อ เอ่อกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่เดิมต่อนะครับ โดยเป็นในฐานะราษฎรอาสาสมัครนะครับ เขามีการจัดสรรที่อยู่ให้ปัจจุบันนะหมู่บ้านปัจจุบันแล้วก็มีที่ทำมาหากินนะฮะที่จัดพื้นที่บริเวณให้ทำมาหากิน แล้วก็อยู่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
จากเมื่อสักครู่ที่ผ่านเข้ามาในตรงบริเวณอุทยานก็จะมีเกี่ยวกับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านใหม่ร่องกล้าอันนี้นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างคะในหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะ
ครับเอ่อบ้านใหม่ร่องกล้านี่ฮะจริงๆแล้วหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นหมู่บ้านเดียวที่อยู่ใจกลางนะครับเอ่อนอกจากที่ท่องเที่ยวที่เป็นของอุทยานแห่งชาติแล้วนะครับ หมู่บ้านของเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายด้านนะฮะหลักๆก็มีด้านประวัติศาสตร์นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์การสู้รบนะครับมีพื้นที่หลายๆจุดที่เป็นการสู้รบประวัติศาสตร์ แล้วก็มีถ้ำวิทยุนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยใช้มือนะฮะขุดหินเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นที่หลบซ่อนของวิทยุเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ ของเราจะมีเยอะมากนะครับ อย่างจุดที่เรายืนอยู่นี่คือภูสวรรค์นะครับ นอกจากตรงนี้นะครับ เราก็มีเอ่อที่เป็นลานกุหลาบขาว สะพานหินคู่ สะพานหินเดี่ยว สระมังกรหรือทะเลดอยของเรานะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือจุดภูลมโล สันเขาภูลมโลนะครับ จะเป็นแหล่งปลูกซากุระ หรือต้นพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ อีกประมาณสักสองปีจะบานทั้งเขานะครับ ท่านจะเห็นเหมือนเห็นทุ่งบัวตองที่แม่ฮ่องสอน
อืม
แต่ที่นี่จะเป็นสีชมพูทั้งหมดนะครับ และจะสวยมากครับ นอกจากนั้นนะฮะประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ที่นี่เราจะมีชาวม้งที่อพยพมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะฮะแล้วก็มีคนไทยส่วนหนึ่งนะครับ ที่นี่หมู่บ้านของเราเนี่ยจะมีทั้งวัดนะครับ วัดพุทธนะฮะโบสถ์คริสต์นะฮะแล้วก็มีความเชื่อดั้งเดิมที่ยัง
อืม
ยังอยู่ปัจจุบัน แล้วก็ใช้ชีวิตวิถีปัจจุบันนะครับครับ
ค่ะแล้วก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะแหมท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะเอ็มก็เชื่อได้เลยนะคะว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ไปไม่มากก็น้อยเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตไปถ่ายรูปกับบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก่อนนะคะ ยอซงชินจีดัว
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับแผนพัฒนาของหมู่บ้านม้งบ้านใหม่ร่องกาค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสไปเที่ยวที่อุทยานภูหินร่องกล้านะคะก็สามารถแวะไปเที่ยวที่นี่ได้เลยค่ะ รับรองว่ามีสถานที่สวยๆให้เที่ยวชมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และคุณผู้ชมคะใกล้เข้าไปทุกทีแล้วค่ะกับการประกวด Miss Hmong Thailand ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ และตอนนี้ค่ะยิ่งขับเคี่ยวกับตำแหน่ง Miss Hmong Thailand Popular Vote นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบกับหมายเลขไหนกับสาวสวยท่านใดนะโหวตไปเลยค่ะ เรียกว่าไปถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ หรือว่าจะไปเชียร์กันที่ขอบเวทีการประกวดเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าปีนี้จัดการประกวดขึ้นที่ตำบลเขกน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ ในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงไทยแลนด์ ดอท คอม ได้ค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับรายการ Hmong Variety ค่ะ สามารถส่งข้อเสนอแนะของท่านมาได้ที่อีเมล star m at star m dot co dot th ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเสื้อผ้าชาวดอยจตุจักรค่ะ และที่นี่ก็มีเสื้อผ้าลายปักม้งสวยๆนะคะ และเหมาะการสวมใส่ทั่วไปเยอะแยะเลยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถแวะเข้าไปนะคะ อุดหนุนได้ค่ะ และขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากปาริชาติค่ะ พบกับดิฉันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยอซองซินซีดัว